ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เป็นอีกมือหนึ่งพี่น้อง มือนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่งเนาะ มือนี้ก็วันสำคัญพี่น้อง อาสาฬหบูชา <laughs> มือนี้สาวสว่างนั่งอยู่ไสอีกแล้วมือนี้พี่น้องเอ้ย อันพาคุณยายมาตามนัดพี่น้อง มาตามนัดโรงพยาบาล คุณยายเขาเครื่องฟอกไตนะพี่น้อง สาวสว่างก็เลยมานั่ง นั่งพูดนั่งจากับพี่กับน้องเฮาเหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง สุผู้สุคนน่ะเด้อพี่น้อง จังไหนกะเข้ามาให้กำลังใจกันเด้อ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งมาชมมารับชม <laughs> ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่งท่าคุณยายเหมือนเก่าเช่นเดิม ฝนตก ตกตกหยุดหยุดพี่น้อง ก็เป็นข่าวเป็นข่าว อำเภอสว่างแดนดิน น้ำท่วมเขาพี่น้อง ได้ออกข่าว <laughs> ข้าวน้ำก็ได้พักกันพายไหมเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี่ก็ได้ มันฝนตกนี่แล้ว สองสามฝนตกเร่งโพด น้ำท่วมเขาว่าซั่นเบิ่งข่าวว่านนี่อำเภอสว่างแดนดิน ได้ออกทีวีพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆเด้อ เกษตรกรเฮาก็ได้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสกะ กะลำบากอยู่ ฝนตก น้ำกะเฉอะแฉะ น้ำกะหง ระมัดระวังการจราจรสัญจรก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ระมัดระวังการเดินทาง ไปไสมาไสก็ได้ แม่ชีสมบูรณ์ก็ออกโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่ ช่วงบ่ายๆ ลูกชายเพิ่นก็มา ก็เลยอั่นลูกสาวเพิ่นก็มาก็เลยรับกันเมื่อแล้วพี่น้อง แม่ชีสมบูรณ์ก็ร่างกายอ่อนเพลีย ปฏิบัติหลายโพด เพิ่นฉันข้าวน้อย กินข้าวน้อยนะ กินอาหารบ่เพียงพอแล้วซ่อมเบิ่ง อย่างอื่นก็ดีหมดอยู่ หมอเพิ่นตรวจเพิ่นเช็คเบิ่งให้ก็ได้ ตามสังขารเนาะพี่น้องเนาะ ตามอายุตามสังขาร ผู้เพิ่นปฏิบัติเพิ่นก็เคร่งโพดก็อาหารมันก็บ่เพียงพอบ่รึจั่งใด <laughs> ก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องหมอก็นัดอีกวันที่ อันยี่สิบหกนี่ละสิงหาสิฮอดนี่ ก็นัดเหมือนเก่าแต่ว่า มื้อ วันอาทิตย์น่ะเพิ่นเลามาก่อนนัด ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ การเมื่อยการเพลียอ่อนแรงความเจ็บความไข้บ่เข้าไข้บ่เข้าไผออกไผเนาะพี่น้อง แล้วแต่มันสิ อั่น เกิดขึ้นเราก็ดูแลเอาดูแลสุขภาพเจ้าของ พอได้พูดได้คุยเนาะพี่น้องพอได้เว้ากับพี่กับน้อง มาติดตามรับชมให้ อั่น สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ก็ ก็มาให้กำลังใจ ดีอยู่ดอกพี่น้องเข้ามาแหน่เด้อมาเบิ่งแหน่ <laughs> ยากปานใดก็กดเบิ่งซะก่อนตั่วพี่น้อง อื้อหือ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าไผก็ได้เนาะพี่น้อง พู้น อยู่ตึกพู้นก็พากันนั่งคกมกคิกมิกอยู่ ญาติคนไข้ แต่ละตึก ฟังแต่พู้น ตึกทางนี้ก็แม่นคนสโตรกกับ อั่น ห้องไต <laughs> ยายมูนก็ แข็งแรงอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็ ก็ทรงเมื่อยอยู่ กินข้าวก็ ก็ได้หลายอยู่แต่ว่าก็จำกัดอาหาร ของเสียหลายมันก็สิฟอกออกหลายมันก็เมื่อย มันโทม มันโทม มัน ป่วยเนาะโทมป่วยพร้อมกัน เมื่อวานก็เลยบ่ได้ไปแห่เทียนเข้าพรรษานำเพิ่นดอกพี่น้อง มาเฝ้าไข้คนป่วยอยู่ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ไปวัดล่ะนี่สงสัยนี่วันอาสานี่บ่ได้ไป บ่ได้ไปจังหันจังเพลละมื้อนี้ก็ได้ อยู่ดีมีแฮงฟังเบิ่งมื้ออื่น เข้าพรรษามื้ออื่นก็ได้เนาะ แม่ชีก็เมื่อแล้ว เมื่อยปานใดก็คือสิอั่น คือสิอยู่วัดนั่นล่ะแม่ชีก็ได้ เข้าพรรษา แปดสิบสองแล้วอายุก็ได้ อายุอานามก็แปดสิบสองแล้ว กินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ <coughs> ตีห้าแล้วพี่น้อง เวลาตีห้าแล้ว ก็สิไปหาซื้อปิ้งไก่มาสู่คุณยายกินแล้วมื้อนี้ก็ได้ จักเขาสิมาขายบ่บุ ฝนก็ตก แม่ค้าก็ได้ แต่ว่าอั่นร้านอาหารนั่นเพิ่นก็ขายอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ ก็มาแต่เช้าอยู่ แต่ว่าคุณยายผัดเขาห่อข้าวมาอยู่หั่นนะ อั่นหาซื้อปิ้งไก่เอา บ่ได้ไปซื้ออาหารตามสั่งหั้นนะ เพิ่นมีขายอยู่ โรงอาหารก็ได้ <coughs> หลากหลายแนวกินหลายอย่างอยู่ คันเจ้าของคันอยากกินปิ้งไก่ไปจั่งซั้น คุณยายอยากกินปิ้ง มักกินปิ้งเครื่องในไก่ ต้มไข่ก็ต้มมาอยู่ อาหารตามสั่งนี่เลาบ่ค่อยกิน เขาเจ้าก็มีขายอยู่ดอกอาหารตามสั่งก็ ยายเลาหั้นบ่มักกิน มักกินเป็น เป็นปิ้งไปจั่งซั้นนะ ซื้อปลามาปิ้งก็กินได้บ่นี่เลาก็คือว่าล่ะมันก็กินซ้ำซ้ำเนาะ กินซ้ำๆอาหารซ้ำๆมันก็ บางเทื่อก็บ่หิวบ่อยาก อาศัยกิน กินนม อาศัยกินนมเอากินข้าวต้ม ต้มใส่ไข่ขาวพี่น้อง เพราะมันบ่เมื่อยบ่เพลีย เราก็ได้ ทรงง่วงนอนอยู่พี่น้อง มันตื่น มัน ตื่นแต่เช้าหลาย หลายๆมื้อ <laughs> มันตื่นแต่เช้าหลายๆมื้อก็ อันนี้อยู่ สาวสว่างตื่นมาก็กินกาแฟ กินกาแฟ แมวเหมียวสาวสว่างก็ไข้แล้วล่ะ มันถูกกัดก็ได้ แผลมันก็เริ่มดีอยู่ มันก็ร่าเริง มันก็ร่าเริง มันก็กินนั่น เริ่มกินหัวอาหาร เริ่ม สาวสว่างก็ ปิ้งปลาแล้วก็ เอาเนื้อปลาขยำใส่ข้าวให้มันอยู่ มันก็กินหัวอาหาร ก็เริ่ม มันก็เริ่มกินอาหารแน่แล้วล่ะ ก็เช็ดโตให้มันอยู่ เช็ดขน แผลมันก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง มันก็บ่ บ่อันนี้แล้ว ก็ดูแลเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแมวเหมียว มัน มันก็ดื้อตามประสามัน ก็เลยได้ลุกก่อนเวลา ก็เลยได้ลุกก่อนเวลาแน่ เพื่อเวลา อาจจะมีเสียงรบกวนนะพี่น้องเด้อ มันระบบน้ำระบบไฟ อยู่ในโรงพยาบาล สาวสว่างก็ได้ ต้มไข่มามื้อนี้ก็ได้ ต้มไข่กับอันข้าวต้ม ต้มข้าวต้มให้อ้ายมื้อเช้านี่ ยามเช้าพากันเราก็กินข้าวต้ม ยามเที่ยงเที่ยงมาก็กินเป็นอาหารนะ เที่ยงกับแลง กินเป็นข้าวเจ้า เพราะว่ามัน สโตรกเด้มันกินต้องคาร่ำ กินนั่น กินแป้งบ่ได้ จำกัด เอานั่งคุยนั่งพูดกันตามภาษา ตามภาษาความคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างคนอีสานเด้อขอฝากแน่ผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเขามารับ เขามาติดตามรับชม สาวสว่างเด้อพี่น้องจ๋า สาวสว่างคนอีสาน คิดฮอดสุผู้สุคนขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คิดฮอดคิดถึงเหมือนเก่าเช่นเดิมให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คำพูดวาจาการกระทำอันใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเฮาสุผู้สุคนละมื้อนี้กะสวัสดีจ้า